ทุกข์ที่เกิดจากหนี้ ภิกขุทั้งหลายความยากจนเป็นทุกข์ของคนผู้บริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติย่อมกู้หนี้ การกู้หนี้นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติกู้หนี้แล้วต้องใช้ดอกเบี้ย การต้องใช้ดอกเบี้ยนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติกู้หนี้แล้วต้องใช้ดอกเบี้ย ไม่อาจใช้ดอกเบี้ยตามเวลาเจ้าหนี้ก็ทวง การถูกทวงหนี้นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติถูกทวงหนี้อยู่ไม่อาจจะใช้ให้เจ้าหนี้ย่อมติดตาม การถูกติดตามนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติถูกติดตามอยู่ไม่อาจจะใช้ให้ เจ้าหนี้ย่อมจับกุม การถูกจับกุมนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายความยากจนก็ดีการกู้หนี้ก็ดีการต้องใช้ดอกเบี้ยก็ดี การถูกทวงหนี้ก็ดี การถูกติดตามก็ดี การถูกจับกุมก็ดี ทั้งหมดนี้เป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ความไม่มีศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรมมีอยู่แก่ผู้ใด เรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัย ภิกขุทั้งหลายคนจนชนิดนั้นเมื่อไม่มีศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะ ปัญญาในกุศลธรรม เขาย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่าเป็นการกู้หนี้ เพื่อจะปกปิดกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตของเขา เขาตั้งความปรารถนาลามก ปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขา ดำริไม่ให้ใครรู้จักเขา พูดจาเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา ขวนขวายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา เรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ของเขานี้ ว่าเป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องใช้ เพื่อนพรหมจารีผู้มีศีลเป็นที่รัก พากันกล่าวปารภเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้ทำอะไรอะไรอย่างนี้ มีปกติประพฤติกระทำอะไรอะไรอย่างนี้ เรากล่าวการถูกกล่าวอย่างนี้ ว่าเป็นการถูกทวงหนี้ เขาจะไปอยู่ป่าก็ตามอยู่โคนไม้ก็ตามอยู่เรือนว่างก็ตาม อกุศลวิตกอันลามก ประกอบอยู่ด้วยความร้อนใจ ย่อมเกิดขึ้นกลุ่มรุมจิตใจเขา เรากล่าวอาการอย่างนี้ว่าเป็นการถูกติดตามเพื่อทวงหนี้ ภิกขุทั้งหลายคนจนชนิดนี้ครั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตแล้ว ภายหลังแต่การตายเพราะการแตกทำลายแห่งกาย ย่อมถูกจองจำอยู่ในนรกบ้าง ในกำเนิดเดรัจฉานบ้าง ภิกขุทั้งหลายเราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียวที่ทารุณอย่างนี้ เจ็บปวดอย่างนี้เป็นอันตรายอย่างนี้ ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรมอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เหมือนการถูกจองจำในนรกหรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้ คาถาผนวกท้ายพระสูตร ความยากจนและการกู้หนี้ท่านกล่าวว่าเป็นความทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้มาเลี้ยงชีวิตย่อมเดือดร้อนเพราะเจ้าหนี้ติดตามบ้างเพราะถูกจับกุมบ้าง การถูกจับกุมนั้นเป็นความทุกข์ของคนบูชาการได้กาม ถึงแม้ในอริยวินัยนี้ก็เหมือนกัน ผู้ใดไม่มีศรัทธาไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ สั่งสมแต่บาปกรรมกระทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ปกปิดอยู่ด้วยการกระทำทางกายทางวาจาทางจิต เพื่อไม่ให้ผู้ใดรู้จักเขา ผู้นั้นพอกพูนบาปกรรมอยู่เนืองนิดในที่นั้นๆคนชั่วทำบาปกรรมรู้สึกแต่กรรมชั่วของตน เสมือนคนยากจนกู้หนี้มาบริโภคอยู่ย่อมเดือดร้อน ความติตรึกที่เกิดจากวิปฏิสารอันเป็นเครื่องทรมานใจ ย่อมติดตามเขาทั้งในบ้านและในป่า คนชั่วทำบาปกรรมรู้สึกแต่กรรมชั่วของตน ไปสู่กำเนิดเดรัจฉานบางอย่าง หรือว่าถูกจองจำอยู่ในนรก การถูกจองจำนั้นเป็นทุกข์ชนิดที่ธีรชนไม่เคยประสบเลย ผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมต่อไป ข้อนี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น